Yeah, let's go.
ครับ สวัสดีครับ ผมออฟนะครับผมบริษัทมิตซูเอเบิลมอเตอร์จำกัดนะครับผมสาขานะครับลาดกระบังกิ่งแก้วนะครับนะฮะวันนี้นะครับผมนะฮะจะมารีวิวไอ้เจ้าตัวนี้เลยนะครับบอกเลยว่าผมแต่งเต็มให้กับคุณลูกค้ามากนะครับนะไอ้เจ้าตัวนี้นะครับเป็นรุ่นหัวเดี่ยวขับเคลื่อน4ล้อนะครับเกียร์ออโต้นะครับผมราคาค่าตัวของเขาจะอยู่ที่ 711,000 บาทนะครับผมเป็นสีบรอนซ์นะฮะนะครับวันนี้นะครับเราจะ มาบอกว่าเราแต่งอุปกรณ์อะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างนะครับฮะลูกค้านะครับ request มาบอกว่าคุณออฟผมอยากแต่งแบบลุยๆคุณออฟจัดให้ผมได้ไหมผมยังไม่เคยเห็นแบบ มิตซูแต่งลุยๆเลยผมบอกเลยว่าได้ครับคุณลูกค้า 100% ผมแต่งให้คุณได้นะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกเป็นจุดๆเลยนะครับว่าเราติดตั้งให้กับคุณลูกค้าเป็นตัวอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับผมนะฮะ ครับผมนะฮะชิ้นแรกเลยนะครับเป็นชิ้นเด่นๆของเราเลยที่เราติดตั้งให้คุณลูกค้านะครับเป็นกันชนเหล็กนะครับผมกันชนเหล็กกล้าเลยนะครับผมบอกเลยว่าอุปกรณ์การติดตั้งตัวนี้แข็งแรงมากเลยนะครับผมนะฮะแล้วก็มีหูลากให้กับคุณลูกค้าด้วยนะครับทั้งสองฝั่งด้านซ้ายและก็ด้านขวานะครับมาพร้อมกับตัวอักษรนะครับคำว่าไทรทันสปอร์ตนะครับอันนี้เราติดตั้งให้คุณลูกค้าเช่นกันนะครับ เราก็มีเพิ่มเติมนะครับให้กับตัวด้านหน้าอีกนะครับผมเป็นไฟนะครับผมตัวนี้เป็นไฟสปอตไลท์นะครับคุณลูกค้าเวลาลูกค้าขับรถลุยเขานะครับขึ้นเขาผมบอกเลยว่าเข้าไปในป่าใช้ตัวสปอตไลท์นี้ สว่าง อย่างมากเลย ครับผมนะฮะเราจะขาดไม่ได้เลยนะครับในเรื่องของออฟโรดเราติดตั้งล้อแม็กให้กับคุณลูกค้าเลยนะครับพร้อมยางกับฮันคุกนะครับล้อแม็กตัวนี้นะครับเป็นล้อแม็ก265นะครับ 70R16 นะครับเป็นล้อแม็กแบบออฟโรดเลยแบบสายลุยเลยนะครับเราติดตั้งให้คุณลูกค้าด้วยนะครับผมมาพร้อมกับคิ้วล้อนะครับแบบปักหมุดเลยนะครับผมแบบปักหมุดโขดนิ้วนะครับเราติดตั้งให้คุณลูกค้านะครับผมนี่ฮะก็คือแบบผมบอกเลยว่าสายๆลุยๆนะครับ นี่เราติดตั้งให้เลยนะครับมาพร้อมกับบันไดข้างนะครับผมตัวเดิมๆของเราจะไม่มีบันไดข้างนะครับเราติดตั้งบันไดข้างให้คุณลูกค้าเลยเป็นบันไดเหล็กนะครับผมแข็งแรงบึกบึนครับผมบอกเลยนะครับผมอันนี้แข็งแรงมากบอกเลยนะครับผมแข็งแรงนะครับผม นะครับเราก็ผมบอกเลยว่าในเรื่องของการติดตั้งตรงนี้แข็งแรงและบึกบึนมาก นะครับผม นะครับผมแล้วก็ตัวหูลากให้ตรงด้านท้ายให้อีก เช่นกันนะครับผมเราติดตั้งให้คุณลูกค้าเพิ่มเลยนะครับนะฮะมาพร้อมในเรื่องของตัวอุปกรณ์แต่งให้เลยครบครันนะครับ อุปกรณ์แต่งของเรานะครับผมบอกเลยว่าในเรื่องของอุปกรณ์แต่งแล้วก็ชุดแต่งนะครับอันนี้คือเราติดตั้งให้คุณลูกค้าฟรีนะครับสำหรับลูกค้าที่ออกรถกับบริษัทของเรา Mitsubishi Able Motor นะครับผม สาขานะครับลาดกระบังกิ่งแก้วนะครับผมในตรงนี้นะครับผมนะฮะวันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวในเรื่องอุปกรณ์แต่งรถของคันหัวเดี่ยวนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องของแคมเปญต่างๆนะครับเดี๋ยวเรานะครับ จะมารีวิวให้กับคุณลูกค้านะครับแล้วก็ ครับผมเป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับอุปกรณ์แต่งที่เราติดตั้งให้กับคุณลูกค้านะครับผมหากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ request นะครับผมหรือกด Subscribe มาหาเราได้นะครับหรือสนใจโปรและแคมเปญดีๆนะครับผมบอกเลยนะครับคันนี้เราติดตั้งอุปกรณ์แต่งให้กับลูกค้าฟรีนะครับใช้งบเพียงอยู่ที่ 59,000 นะครับผมนะฮะถ้าเกิดลูกค้าสนใจนะครับลูกค้าทักหา inbox นะครับผมจากเพจของเราเลยนะครับผมเดี๋ยวจะมีน้องแอดมินฝ่ายขายโทรหาและติดต่อกลับนะครับผมนะฮะนะครับผมวันนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับจบการรีวิวของรถคันหัวเดี่ยวขับโฟคันนี้นะครับผมเพียงเท่านี้นะครับผมครับสวัสดีครับ